ย้อนโพสต์พ่อแตงโมเล่าชีวิตครอบครัวที่มีกันแค่2คนผ่านความลำบากมาด้วยกันกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ใหม่อีกแล้วหลังจากที่นางภนิดาคุณแม่ของนางเอกสาวแตงโมได้มาออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยพร้อมกับเผยว่าตอนนี้ตนได้เป็นผู้จัดการมรดกของลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้ก็ให้อภัยไฮโซปอและโรเบิร์ตแล้วแบบ 100% โดยปอบอกว่าจะชดใช้ค่าปลงศพให้ตามที่เรียกร้องเมื่อมีการถามว่าแม่สนิทกับแตงโมไหมทางคุณแม่ก็ตอบกลับมาว่าคุณแม่สนิทกับแตงโมมากนิสัยลูกก็เหมือนแม่ครึ่งหนึ่งเหมือนพ่อครึ่งหนึ่งแต่นิสัยอ่อนโยนเหมือนแม่ที่เขาบอกว่าส่วนใหญ่สนิทกับคุณพ่อมากกว่าคือเราไม่ได้ทิ้งกันเลยแต่ความเป็นผู้หญิงเราคุยกันตลอดคุยกันเรื่องลึกๆอย่างไรก็ตามพบว่าเมื่อปี 2558 คุณพ่อโสพลได้โพสต์ข้อความเล่าถึงชีวิตที่มีกันเพียง2คนพ่อลูกว่าครอบครัวที่มีกัน2คนที่บอกว่าครอบครัวเรามีกันเพียง2คนเพราะได้หย่ากับคุณแม่เขาตั้งแต่น้องโมมีอายุประมาณ3ขวบหลังจากนั้น2คนพ่อลูกก็ตระเวนอาศัยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่บ้างเช่าทาวน์เฮาส์หลังรามอยู่บ้างตามประสาพ่อลูกลำพัง2คนชีวิตที่ผ่านมาทุลักทุเลพอสมควรด้วยคนเป็นพ่อต้องออกไปทำงานตามเวลาปกติกลับบ้านเย็นบ้างค่ำบ้างแล้วแต่งานในความรับผิดชอบจะแล้วเสร็จซึ่งแปลว่าระหว่างวันน้องโมต้องอยู่ให้ได้ด้วยตนเองอาศัยเพื่อนบ้านมาเป็นเพื่อนบ้างไม่มีใครเป็นเพื่อนบ้างด้วยความรักที่มีให้แก่กันเกินร้อยเราก็ผ่านวันเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นมาด้วยดีพอสมควรด้วยสภาพข้อเท็จจริงดังกล่าวผมมีความสามารถเลี้ยงลูกได้ดีเพียงแค่นี้ครับที่เหลือเป็นพรจากพระเจ้าที่ให้น้องโมแข็งแกร่งและเป็นเด็กมีความคิดดีจึงมีวันนี้ที่เป็นแตงโมภัทรธิดาที่ท่านทั้งหลายได้รู้จักก็โตจากเด็กที่ไม่เคยได้รับการถักเปียไปโรงเรียนจากคุณพ่อเพราะพ่อถักไม่เป็นจนทุกวันนี้ในขณะที่ทางเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บก็ได้นำข้อความบางส่วนจากโพสต์ดังกล่าวมาเผยแพร่พร้อมกับบอกว่าแตงโมคงได้เจอพ่อโสแล้วซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความรักของแตงโมกับพ่อมองว่านี่คือคนที่รักแตงโมมากที่สุดและเชื่อว่าตอนนี้แตงโมคงได้ไปอยู่กับคุณพ่อแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ